แล้วมี body ขอบจอนะครับ แต่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ เดี๋ยวเราเสียบ supply เลยนะครับ แล้วลองดูอาการ ว่ายังเปิดติดปกติไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราซ่อมให้ได้ครับ เป็นเครื่องของคุณตะนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เลย สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ วันนี้เรามาซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ ASUS นะครับ วิธีการดูโมเดลดูตำแหน่งตรงนี้เลย นะครับ เป็นโมเดล เค สี่ สอง เจ อาการ ท่านลูกค้านำมาแจ้งว่าปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power หลุดไป แต่ผมได้สังเกตแล้วมี body ขอบจอนะครับ แต่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ เดี๋ยวเราเสียบ supply เลยนะครับ แล้วลองดูอาการ ว่ายังเปิดติดปกติไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราซ่อมให้ได้ครับ เป็นเครื่องของคุณตะนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เลย เสียบ supply เลยนะครับ เครื่อง on เองนะครับ เครื่องเปิดเองนะครับ สาเหตุที่เปิดเองคือแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี หมดนะครับ อันนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ก็คือ เก็บวันที่เวลานะครับ ถ้าแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี หมดเนี่ย เครื่อง ASUS จะ on เองนะครับ โอเค บูตเข้า โอ เอส ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะซ่อมปุ่ม power กัน โอเค โอ เอส น่าจะเสียหรือเปล่า เดี๋ยวลองบูตเข้า โอ เอส ดูก่อนนะครับ โอเค โอ เอส เสียนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ เราได้แกะเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ก็ฝุ่นก็ไม่เยอะมากครับ แต่เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับ ที่พัดลมซิงค์ แต่อันนี้สวิตช์ เสียเลยนะครับ ผมสวิตช์เสียแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี หมด เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี เดี๋ยวซ่อมสวิตช์กันก่อน แต่ปุ่มด้านบนที่หายไปนี่อาจจะไม่มีนะครับ ไม่มี แต่เดี๋ยวเราจะ โมให้แล้วกันนะครับเป็นวิธีการโมไปแล้วกัน เพราะว่าสวิตช์มันจะไม่มีเลยตรงๆปฏิกนะครับ ครับเครื่องนี้เราได้ modify นะครับภาษาช่างเรียกโมนะครับ modify นะครับปุ่ม power ให้ใหม่นะครับ แข็งแรงทนทานครับใช้ชั่วลูกชั่วหลาน power ไม่มีนะไอแบตเตอรี่ไม่มีนะครับเครื่องนี้ ผมลองเปิดเครื่องเลยนะครับ ใช้สปายตัวนี้นะครับ ปุ่ม power นิ่มเปี้ยเลยครับ ท่านลูกค้า โอ เอส เสียนะครับผมได้ลง โอ เอส ให้ใหม่และ เปลี่ยนเป็นตัวเก็บข้อมูลแบบ เอส เอส ดี นะครับ เครื่องลื่นนะครับลื่นหัวทิ่มเลย เปิดดูนะครับ จะลื่นเหมือนที่โม้หรือเปล่าก็ไม่ โอเคครับบูตแล้ว เข้า โอ เอส แล้วนะครับพุบพับพุบพับเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับว่าคีย์บอร์ดใช้งานได้ไหม ทับแปดใช้ได้ไหมนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมแล้วชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ